เอาหมานเฮ้ยไปไหน
อ่าครับสวัสดีครับพี่
วันนี้ไปไหนมาเนี่ย
โอ้โหไม่ได้เจอกันนาน
ฮะ ไม่ได้เจอกันนานนะ
เนาะ แฟนอ่าแฟนคลับก็
เขาถามหาป่ะ
ตามหาว่าเอ้ยพี่ไปไหน
ก็ไม่ได้ไปไหนนอนอยู่บ้าน
เดี๋ยว
นอนแทะฝาบ้าน
นอน นอน
ไม่ใช่ <laughs> วันนี้เจอกับเราสองคนไป
อ่ะอ่ะ
ห้ามห้ามวันนี้
อ่ะ
ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวหมาจับได้เด็กพูดอย่างเดียวดีกว่า
อ่า
วันนี้เจอกับเราสองคนนะฮะนี่มาดูที่สวยๆ
อ่ามาเจอกันแล้วครับ อ่ามี
ท่านใดสนใจ
อ่าฮะ
ติดต่อเสี่ยหมานกับผมได้
อ่าฮะ
เราได้อยู่ตรงไหน
อันนี้อยู่ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีตรงนี้เขาเรียกเขาพระเนียงแต่เขาพระเนียงในตำบลชม
เขาพะเนียง อ่า
เขาพระเนียงอันนี้ก็คือเขาพระเนียง
เนี่ยเขาลูกนี้อะไรเขาเรียกเขาพะเนียง
อ่า อ่าใช่ อ่าเขารอบๆเลยพี่
เขาเขาพะเนียงก็ไฟพะเนียงเนี่ยมันเหมือนกันป่ะ
ว่าคนแบบ
ไม่เกี่ยวนะมันลงท้ายเหมือนกัน
ไม่เกี่ยว อ่า
นี่ที่สวยงามมากตรงนี้
อ่าสวยงาม
เดี๋ยวจะแพนให้ดู
เรามี อ่าเรามีเนื้อที่
ตรงนี้
ตรงนี้ก็คือเราบอกเอกเอกสารสิทธิ์กันเนาะ
ตรงนี้ อ่ะบอกไป
อ่าเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามก ครุฑเขียว
อ่า พุทธเขียว
อ่าซื้อวันนี้โอนวันนี้
อ่ากี่ไร่
แปลงนี้ล็อกนี้สามไร่
อ่า
แล้วก็ถัดไปฮะ
ตรงนู้น
อ่าจะมีตรงนู้นสอง
ติดกันติดกัน
ติดกันสองไร่
ตรงนี้สาม
ตรงนู้นสอง
เข้าไปข้างในอีกสอง
อ่าอันนี้ขายไร่ละหนึ่งล้านสามแสน
ข้างในอีกสองไร่ไร่เท่าไหร่
หนึ่งล้านสามแสน
ใครจะเหมาหมดก็ได้
มาหมดก็ได้
ถ้าไม่เหมาก็เอาข้างนอกสาม
อ่า
ข้างในไว้ให้คนอื่นเขาสอง
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่า
ครับก็
สนใจ
สนใจก็ติดต่ออ่ะเบอร์เบอร์พี่ก็ได้
ติดต่อ ติดต่อที่ผมนะ
อ่าได้
ติดต่อที่ผมไว้นะ
อ่า
ศูนย์หกสาม <laughs> เอาไว้ อ่าตั้งใจฟังเบอร์โทร
อ่า
ศูนย์หกสาม
ครับ
สองหกสี่
อ่าฮะ
หกสี่เก้าห้า
อ่าฮะ
แล้วก็เบอร์เสี่ยหมาน
ครับศูนย์เก้าสองสามแปดศูนย์สี่ห้าแปดสามเดี๋ยวผมจะแพนให้พี่พี่พี่ประครับรีวิวอีกอีกแปลงติดกัน
อ่า อ่า อ่า
อ่าก็คือที่จะล็อกน้ำไฟประปาพร้อมน้ำไฟประปาพร้อมก็จะมีฝั่งอ่าคนละฝั่งเนาะ
อยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝั่งนี่แหละ อันนี้อันนี้เรื่องนี้เรารีวิวฝั่งนี้
เดี๋ยว เอาเอาฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้ก่อน
เอาฝั่งนี้ก่อน
อ่าให้ดูไปเลย
ก็จะให้ชมนะบรรยากาศนะรอบรอบภูเขาหมดเลย
ครับ ฝั่งนี้ติดเขาเลย
อ่า
นี่ติดเขานี่เราต้องเดินไปทางนู้นป่ะ
ก็อ่าไปไปสองไร่ฮะ
นี่ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแพนแพนหมดเลยไหม
ฮะ
ให้สวิงรอบเลยไหม
วิ่งเลยอ่ะด้านที่หกไร่นี่
อ่าอ่าอ้าวอ่า
ใครสนใจหกไร่
อ่านี่ไฟฟ้าประปามี
ก็มาทางขวานี่
อ่าฝั่งขวา
อันนี้เป็นถนนนะมานะ
อ่าถนน
ถนนเข้ามาแล้วก็ ซ้ายนี่สามไร่ก็สองไร่
อ่าฝั่งนี้ สองล็อกล็อกอ่ะสองไร่สามไร่
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่าล้านสามคนละราคา ฝั่งนี้
ฝั่งที่ชี้ดิ
อ่าหกหกหกไร่
หกไม่ใช่ ผ่านนี่ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้ หกเอาหกไร่หกไร่ไร่ละหนึ่งล้านถูกหน่อย
หกไร่ ฝั่งนี้หนึ่งหนึ่งล้าน
อ่ะหนึ่งล้านอ่ะอ่ะถูกนะ
ฝั่งนี้ล้านเท่าไหร่
ล้านสาม
อ่ะแพนแพนแพน
ไร่ไร่ล้านสามอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพา
แพนดูแพนดู นี่
อ่ะดูนะ
แพนดูดูดูเลยต้นตาลดูเลย
อ่ะ อ่าตรงนี้จะติดจะติดทางสาธารณะร้อยเมตรพี่
ร้อยเมตร
อ่าแปลงใหญ่นะร้อยเมตร
นี่ร้อยเมตรจากปากทางมานี่ร้อยเมตร
อ่าใช่แล้วก็วิวภูเขาเลยนี่
ดูดูมีต้นตาลด้วย
อ่า วิว
ต้นตาลแถมป่ะ
แถมฮะ
แถมกี่ต้น
ยกให้เลย
ฮะ
ยกให้เลย
ยกให้เลยนะ
<laughs> อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นหกต้น
อ่า อ่าฮะอันนี้ก็วิวหมดเลยพี่
นี่หมุนเลยหมานี่ดูดูทางเข้าทางเข้ามา
อ่าวิวหมดเลย อ่า
ดู
มีน้ำไฟประปาพร้อมครบ
อ่า
เป็นเสร็จ
ใครสนใจ
อ่าฮะ
โทรมาเบอร์โทรเมื่อกี้นี้ที่เราบอกไว้
อ่าบอกมา
นี่เราจะเดินไปข้างในกันป่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปฮะ
อ่าเดี๋ยวเดินไป
อ่าอันนี้อันอันนี้ที่มองเห็นฟ้าฟ้าด้วยก็คือ เขาใหญ่
ดูนะ
อ่าเขาใหญ่เลยอันนั้นคือเขาใหญ่ใช่
วิวเขาใหญ่นะ เดี๋ยวให้ผมดูที่สวยไหมวิวนี้
สวย
โอ้โหงาม
ๆอ่าอันนี้ก็คือวิวเขาใหญ่
อ่า
เขาใหญ่ด้านด้านทิศตะวันตะวันตกของ
ของประเทศ
ของของของ
ของใคร ของของภาค ของอะไร
ของที่ตำบลชะอม
อ๋อของตำบลชะอม
อ่า เขาใหญ่ด้านนี้
เขาใหญ่เขาใหญ่ด้านทิศตะวันตก
เออ อ่าถ้าเกิดว่าข้ามเขาใหญ่ไปก็คือปากช่อง อ้าวเขาใหญ่ปากช่องประมาณนี้ฮะก็
อ๋อ อ่ะ อ่ะสนใจมาโทรมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดก็คือ แปลงนี้จะติดหน้าสาธารณะมีสองแปลงฮะประมาณสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเมตร
อืม
ที่ติดทางนะหน้ากว้าง
อ่า อ่า
แปลงนี้ก็เหมือนกันฮะ พอๆกัน
แต่นี่กว้างมากเลยนะ
แต่ทั้งแปลงทั้งหกไร่นี่จะกว้างประมาณร้อยเมตรติดติดถนนเนี่ยนะ
กว้างกว่ากว้างกว่า
อ่ากว้างกว่าเนื้อที่เยอะ
อ่า ใครสนใจแถบไหนมีทั้งซ้ายมีทั้งขวานะฮะ
อ่าครับก็
ก็ ติดต่อมา
ติดต่อแต่ถ้าจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็เบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
อ่า
สองหกสี่หกสี่เก้าห้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เบอร์เสี่ยหมาน
ก็ศูนย์เก้าสองสามแปดศูนย์สี่ห้าแปดสาม
ครับ เบอร์ตัวเองยังจำไม่ได้โอ้โห จะขึ้นด้วยที่จอนะ
อ่าอ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอให้เนาะ
เออ แล้วเราจะเข้าไปดูข้างในกันป่ะ
ก็เดี๋ยว
ฮะ
รีวิวแผนไปเรื่อยคุยไปเรื่อยอ่ะโอเค
อ่าไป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 
ได้อยู่ได้อยู่
ถ่ายเขาดูหมานตามมา ตามมาหมาน
อ่าอันนี้ครับก็
ตามมาเลย
จะให้ดู ฝั่งนี้ก็จะล็อกสองไร่
แถบแถบที่ผมเดินนี่นะ
หนึ่งหนึ่งแปลงสามไร่หนึ่งแปลงอ่าฝั่งนี้
เนี่ย อ่า แล้วก็แถบขวามือ
อ่าขวามือก็นี่นะฮะ
ขวามือนี่หกไร่
หกไร่
ใครอยากได้เนื้อที่เยอะก็ซื้อหกไร่
คนละราคาฮะ อ่าคนละราคา
อันนี้ไร่ละหนึ่งล้าน
อ่า
อันนี้ไร่ล้านสาม
อ่าฮะใช่ครับผม
ซ้ายนี่ไร่ล้านสาม
ครับ
ขวานี่ไร่ละล้าน
อ่าฮะ
อันนี้แบ่งป่ะแถบขวาเนี่ย
ก็เขาก็มายกแปลงฮะพี่
ขอขายยกแปลงนะ
อ่ายกแปลงเลย
หกไร่เลยนะ
อ่า
โอ้
ประมาณนี้
อันนี้สวยนะขวามือ
สวยไหม
สวยสวยกว้าง
สวยวิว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 จะเปิดนะ
ฮะ
วิวจะเปิด
โอ้โหสวยนะ
อ่า
ผมว่าสวยนะขวามือ
ด้านนี้ติดทางสาธารณะด้วยนะฝั่งนู้นที่รถวิ่งก็เป็นทางสาธารณะพี่
ตอนที่วิ่งดูนะรถรถวิ่งนะ
อ่าล้อเขาอะนะ
อืม
อ่า
นี่สุดกอไผ่เลยนะฮะสวนกอไผ่
อ่าอันนี้ก็เป็นทางสาธารณะในโครงการ
อืม
อ่าสางทางสาธารณะในโครงการ ก็จะ
โอ้สวยสวยงาม
ก็จะประมาณนี้เนาะ
ใช่ ดูขวาหน่อยแพนไปขวาหน่อย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรา present ก่อน
present ตรงไหนนี่ที่หลักๆนี่นะ
อ่าตรงนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนอ่า อันนี้คือคืออันนี้อันนี้คือล็อกสองไร่
นี่นะเลขเจ็ดนี่นะ
อ่า อ่าเลขเจ็ดคือล็อกสองไร่
อืม ไปถึงหลักแดงนู่นเลย
อ่าไปถึงหลักแดงกอไผ่ที่มองเห็น
แล้วก็แถมมอไซค์ให้คันหนึ่ง
แต่ว่า <laughs> มองใส่ใคร
ใครใคร ใครใครทำอะไรเลย
อ่าฝั่ง อ่าฝั่งนี้ก็คือ ไร่ล้านสาม
นี่ซ้ายนี่ไร่ล้านสาม
อ่าล้านสาม
แต่ถ้าขวานี่ไร่ละหนึ่งล้าน
อ่าทีนี้อ้าวเรามาสุดละ
คือยกแปลง
เรามา แปลงด้านขวา
อ่าด้านขวานี่หกไร่นะหกไร่
อ่า อ่าหกไร่
หกไร่นี่เห็นเห็นทิวต้นตาลนี่เนี่ย
อ่าใช่ใช่ถูกต้องครับพี่
ที่ว่าไผ่ต้นตาลยืนไปนู่นอ่ะ
อ่าใช่ถูกต้องพี่
หกมีมีมีน้ำอะไรเนี่ยไหมน้ำตกอะไรเนี่ย
น้ำน้ำตก
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่น้ำ <laughs> น้ำไหลล่อง <laughs> โอเคครับพี่เดี๋ยวเราแพนอย่างนี้เนาะให้ท่านผู้ชม
อ่ะ นี่ เออ นี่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 
อ่า อันนี้คืออันนี้คือหกไร่
นี่ หกไร่แถบแถบนี้นะฮะ
อ่าแถบนี้
นี่หมานมามาคุยกัน
อ่าโอเค นี่เลยพี่
ดูดิวิว
วิวเขา
วิวสวยไหม
โอ้สวยมาก
ดูดิ
อ่า
โอ้ยวิวสวยกว่าเมียเราเยอะเลย
<laughs> แล้วก็ปากทาง
ปากทางนู่นเลยตรงรถจอดรถบัสจอดด้วย
อ่าเขาด้วย
นู่นนู่นมีภูเขาเหมือนกัน
อ่าเขาด้วยนี่เป็นไงสวย
สวยงาม
สวยสวย
โอ้ยสวยอ่ะ
อ่า
ติดถนนยาวเลยนะฮะหกไร่
โอเคก็
อ่า
เดี๋ยวเราก็สรุปเลยเนาะ
อ่าสรุปตรงนี้เลย
ตรงนี้ฮะแปลงนี้หกไร่ไร่ละหนึ่งล้านบาทติด
ก็หกล้าน
อ่าติดทางสาธารณะหนึ่งร้อยเมตร
อ่า
เนี่ยยาวกว้างเลย
ใครสนใจก็โทรมา
อ่าเอกสารสิทธิ์ก็ นสสามกคุดเขียว
อืม
ซื้อวันนี้โอนวันนี้เนาะ
อ่า
อ่าก็ท่านใดสนใจอีกครั้งนะท่านใดสนใจก็ติดต่อฮะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม
อ่า
ถ้าจะอยากจะคุยถามรายละเอียดก็
ถามผมได้
ถามอ่าพี่ประคับได้
ศูนย์หกสาม
อ่า
สองหกสี่ หกสี่เก้าห้า
อ่าฮะแล้วก็ที่ดินนี้อยู่ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
อ่า ครับ
การเดินทางกรุงเทพถึงแปลงก็เก้าสิบบวกลบเนาะ
ไปมาสะดวก
อ่า แล้วก็
บวกลบนี่ยังไง
บวก
บวก
บวกก็ร้อยเก้าสิบก็ร้อยอ่าประมาณ
คือประมาณ ไม่เกินร้อยดีกว่า
อ่าใช่
ไม่เกินร้อยโล
อ่าประมาณแล้วก็ห่างจากถนนสี่เลนเส้นบรรณาแก่งคอยประมาณสี่กิโล
อยากดูที่โทรหาเรา
โอเคตามนี้
มาดูก่อน
อ่า
ถูกใจแล้วค่อยซื้อ
อ่าฮะถูกต้องก็คลิปนี้
อ่า อ่าผมก็เสี่ยหมานต้องรีบไปทอดกฐิน
อ่าที่
หน้าพระลาน
อ่าฮะ
เดี๋ยวทอดกฐินเสร็จแล้วจะมารีวิว
อีกอีกรอบนะ
ให้ท่านดูใหม่อ่า
อ่าโอเคก็
สวัสดีสวัสดีอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคไหม
โอเค